อย่าถามว่าทำไมแบบเออมันไปไกลแปลก็คือ ติดลมไปนิด <laughs> เล่นติดลมไปนิด <laughs> ผมเล่นติดลมไปนิดแบบปลูกต้นส้มแล้วแบบเราไม่ขาดแคลนอาหารมีทั้งฟาร์มปลาอัตโนมัติมีทั้งฟาร์มส้มอัตโนมัติ ฟาร์มปลาก็นู่นแหละตะแกรงปลา และตอนนี้เนี่ยก็รกแบบรกรกจัดๆเลยอะ ซึ่ง ทำกล่องเพิ่ม ทำได้อย่างเดียวคือกล่อง ไอ้นี่ผมไม่รู้ผมคราฟมาทำไมอ๋อเดี๋ยวจะมารีวิวก่อนว่าบ้านมีอะไรแปลกไปบ้างประตูนรกที่ผมปิดไว้ก่อนเผื่อเดี๋ยวเผลอเข้าไป กับฟาร์มแรงงานที่ได้จากการหักคอวิลเลเจอร์ จริงๆครับผม ผมไม่เจอว่าวิลเลเจอร์ ค่าเลี้ยงตัวแรกมาเนี้ยไม่ใช่ตัวดิค่าเลี้ยงคนแล้วก็มาอยู่ในบ้านเราแบบ มาเลี้ยงดีๆมีที่หลบกบดานแบบปลอดภัยนะนะ จะปลอดภัยมั้ง เขาไม่เรียกว่าทารุณกรรมครับผมเขาเรียกว่าเอามาดูแลผมนั่นแหละ จุ๊บเมงเพิ่มอะไรเครื่องนี่คือทำอะไรไม่ได้ไม่รู้ ช่างไม่ไปก่อน ชีวิตทำอะไร เราจะทำฟาร์มแอปเปิลซึ่งฟาร์มแอปเปิลเท่ากับ เดี๋ยวเดี๋ยวนี่อะไร What เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว What the fuck เคยเทียบแล้วเนี่ย ช่างแม่ง ไม่รู้ก็เก็บไว้ก่อน โอเคเดี๋ยว เราจะทำไปทำรถเลย เรื่องลืมบอกไปซีรีส์ต่อไปคือซีรีส์ ทำฟาร์มนั่นแหละ พอดีติด mod ทำฟาร์มใส่ mod ทำฟาร์มแล้วติดใจ ปลูกต้นแอปเปิลดีไหมน่าจะโอเคอยู่ อืมเดี๋ยวว่าแต่ทำอะไร จะไปสำรวจนรกดีหรือจะไปทำฟาร์มดี เอาฟาร์มไม่รอดก่อน ถึงแม้อาหารจะมีอะไรก็เถอะ ซึ่งดูจากจำนวนไม้แล้วก็ต้องทำกล่องมหาศาลแน่นอนอ่ะ เพื่อเก็บปลาจำนวนเยอะแยะ แล้วก็ทำ hopper จำนวนมหาศาลด้วย ในกล่องบ้านเราเหมือนจะมีกล่องอยู่จำนวนหนึ่งนะ อ่าฮะ ปีที่คุยปกตินี่ว่า การที่คุย enchant enchant แบบคนทุกอย่างได้บล็อกนั่นคืนมา ตุ้มนวลอ่ะ เอ้ยเกือบลืม ทำบันไดเลย ผมเกือบลืมทำบันไดเลยเดี๋ยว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 บันไดบันได น่าจะมีไม้อื่นบนอยู่เนี่ยมีแหละ ทำบันได อืม ผมเงียบไม่ต้องแปลกใจนะ คิดอะไรไม่ออก คิดอะไรไม่ออกต่อมุกไม่ได้ <laughs> ทางมาจำนวนหนึ่งน่าจะพอ แล้วผมก็ได้ธนูเทพที่แม่งตีที่แบบง้างทีเดียว creeper ตาย ผมตั้งชื่อด้วย จ่ามะนาว เออคลิปนี้เสียงเบาหน่อยแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมไปเพิ่มเสียงให้ตอนตัดต่ออีกทีนึง โอ้ยมืด เออตรงเนี้ย อืมเดี๋ยวนะสักครู่เนี่ย ช่างมีปัญหา โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้ข้ามไม่ดีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวขอเวลาม้วนอีกสักครู่หนึ่ง โอ้ใส่เอ้ย นั่นไง กระสุนไม่มี ดาบง่ายๆนี่แหละ มันล่วงลงไปแล้วไปไหนอะ อย่าหาทำตามนะ ใช้ดาบตบบันไดนะเอ้ยเจ็บ อุ้ยหยอ เออ อุ้ย เออ ช่างไม่เอาเอาก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวกดไม่ปิดเลยไม่คิดนานเกินไป ทำฟาร์มใหญ่ก็ต้องรับผิดชอบขนาดใหญ่ทีนะ บันไดอยู่ไหนเอ่ย กล่องน่าจะโล่งขึ้นเลยมั้ง เออส่วนตอนเก็บของก็จะลำบากหน่อย ลำบากนิดนึง แต่กล่องก็น่าจะค่อยๆโล่งลงไปมั้ง อุ้ยช้าเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย ซอมบี้หมูมาจากไหนวะ เดี๋ยว ไอ้ที่มาจากไหนวะ มึงยิงกูจังเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เก็บของก่อน เดี๋ยวเคลียร์ของให้โล่งก่อน แตกโค เยี่ยม เดี๋ยวจะหาชาร์จฟรีตี้มาใส่ ลูกธนูมันจะเป็นปัญหา มากเลย ธนูใกล้พัง ของใกล้พัง แม่ง ของลกบ้าน ขี้เกียจจัด มีมอสจัดของไหม มีแต่ไม่ได้เอามารีวิวเองด้วย แล้วถามทำไมวะเนี่ย ว้าว ทำตัวแอปเปิลทองดีกว่า แต่ก่อนอื่นนอนก่อน แม่งมอนเตอร์นำขาดชิบหาย อืม รอสักครู่ น่าจะดูมาแล้วบ้างของ อ่า ต้นส้มเหรอ เดี๋ยว ค่อยทำหาทีหลัง ฟาร์มไก่ยังไม่มีเลย โอ้ ต้นไม้แถวนั้นน่าตัดดี แล้วก็ ผมจะทำการขุดดินและก็ตัดต้นไม้พักหนึ่ง แล้วก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา speedrun เร่งความเร็ว ก็จะถามผมมาหาอะไร มาหาดิน ครับผม ก็จะ speedrun จำนวนหนึ่งอะ เพื่อไม่ให้คลิปมันยาวเกินไปผม เหมือนคลิปยาวจะไม่ค่อยมีคนดูเท่าไหร่ นะนะ ก็จะพยายามทำให้คลิปสั้นๆนะผม ซึ่งจะถามว่านี่เป็นไรทำไมเสียงไม่ไม่โวยวายวะ อ๋อ เดี๋ยวนึกไม่ออก เดี๋ยวเดี๋ยวนึกไม่ออก อ๋ออย่าถามว่าผมหายไปไหนนาน ติดลมเกมอื่น ติดลมเกมอื่นบอกไว้ก่อน อยากจะไลฟ์สดอยู่นะแต่เงื่อนไขมันไม่ครบนะสี่ประเด็น เงื่อนไขทาง YouTube มันยังไม่ครบก็ แบบนี้ไปก่อนแล้วกัน เอาให้พอรอดก่อน โอเคถึงช่วงที่ผมจะคราฟไปแล้ว ต้นแอปเปิล มั้ง น่าจะต้นแอปเปิลมั้ง อู้ไวทันใจ โอ้ฟาร์มแอปเปิลแบบไร้จำกัดสินะ แค่นี้ก็มีแอปเปิลใช้เรื่อยๆแล้ว มีทั้งส้มทั้งแอปเปิลอ่ะอุดมสมบูรณ์มากแล้วเดี๋ยวซีรีส์หน้าเกษตรกรแม่มเลย เคดูดีน่าจะโอเคกว่าซีรีส์นี้ต้องปราบมังกรกับ Wither ให้จบก่อน Warden ช่างแม่งมันยากเกินไป ซึ่งซีรีส์เกษตรกรผมก็ต้องโซโล่เหมือนเดิม ผมจะไม่เอาแขกรับเชิญมาแม่งชวนผมติดลมแล้วก็ แม่งไปไกลเกินแบบท่านผู้ชมดูไม่ทันอ่ะแต่ก็ดีเหมือนกันซีซั่นนี้จะจบไวๆหน่อย รู้สึกซีซั่นนี้จะดูแบบรกรกของรกมากเลยเดี๋ยวซีซั่นหน้าจะพยายามจัดของ แบบต้นเกมเลย ผมพยายามถ่ายดีไปแปะไปตรงนู้นอยู่ <laughs> แม่ม ซีรีส์เกษตรกรน่าสนใจ เดี๋ยว ซึ่ง เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมานะผม จะมาไปลงนรก ไปสำรวจนรกแล้วก็หาปราสาทแล้วก็ฆ่าพวกเบลดมาแล้วฆ่า Enderman แบบเยอะๆเลย เราจะได้ไปกันไวจะได้จบซีซั่นกันไวสักที ไอ้นี่ไม่ใช่โรงงานนรกนี่มันแรงงานนรกไม่พอแถมเป็นจะกลายเป็นเกษตรกรด้วยเปลี่ยนชื่อซีซั่นไม่น่าทันแล้วตอนเนี้ย <laughs> แมน ผมเอาไงกับส้มเลยเนี่ย ทำน้ำส้มเหรอ เออน่าจะได้อยู่มั้ง บ้านเรามีทรายเยอะอยู่ด้วย ทำน้ำส้มกินน่าจะโอเคอยู่ เก็บค่าความกลัวนิดนึง แร่เล็กน้อย ทราย ทราย เออทราย โอ้ผมลืมบอกไป ถ่านก้อนก้อนเดียวสามารถเผาของได้หกสิบสี่อัน อันนี้ของดีอะถ่านอะถ่านก้อนดีกว่าถ่านแบบเป็นเม็ดๆอะ รอ รออย่างเดียว ทำน้ำตาลเยอะเลย อู้ต้นซากุระ ปลูกหน้าบ้านได้ไหม ปลูกหน้าบ้านดีกว่า ถือว่าประดับบ้านต้นซากุระเนี่ย ตรงไหนดี เดี๋ยวต้องทำทางดีๆแล้วเนี่ย เออ ดิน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 ไม่มี ขุดจากตรงนี้แม่ม <laughs> ขุดจากตรงนี้แม่มเลยดินไม่มี <laughs> ชั่ว ชั่วคราวก็ก็ชั่วจริงๆอ่ะนั่นนะ <laughs> แมง อุ้ยหยอ หูกล่องหายเลย หูกล่องหายเลย กล่องเก็บของหายเลย ช่างแม่งดีนะมีแต่ของแบบไม่ค่อยมีประโยชน์ นะนะ แม่งเอ้ย ไม่น่าปลูกเลย ปลูกตรงนี้ไม่ดี แต่เอฟเฟกต์ใบไม้ร่วงสวยดีก็ถือว่าโอเคก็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 เจ้ากันไปนะนะ เดี๋ยวเดี๋ยวอ้อยอ้อยอ้อยเดี๋ยวได้ไปเอาอ้อยปลูกเพิ่มก่อน นั้นไปค้าไปทำน้ำตาลไปแล้ว เออ ยังมีอยู่ กระจกด้วย เอาดินเก็บนิดนึง อุ้ย บ้านโคตรรกเลย มีดอะ มีดหั่นอาหารเลยไว้ทำไม ไม่เอา ไม่ได้ใช้อะ ซึ่งคลิปนี้ ก็เป็นคลิปที่แทบจะไม่มีอะไรเลยนอกจากทำฟาร์มเนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยวหาที่ทำหน้าปกดีๆ อุ้ย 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 เบอร์รี่ อู้อุ้ย ต้นดีอยู่ ปลูกไว้หน้าบ้านดีอยู่ เดี๋ยวยืนหน้าบ้านนะ <laughs> ปลูกตัวนี้ดีไหม <laughs> พร้อมดินหาย ดินแถวนี้น่าจะหายอยู่ อ้าว ปุ๋ยไม่ได้มา ช่างกันก่อน เอ่อ ควรแบบ ก็ ก็ ก็ควรเอาออกนะ แล้วก็เปลี่ยนเป็นดินนิดหนึ่ง ไม่งั้นจะทุเรศนิดหนึ่ง เปลี่ยนเป็นดิน ดิน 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 โอ้ ลืมไป ลืมกินน้ำส้มเลย มันให้บัฟเลยเปล่า สงสัย น้ำส้มให้บัฟเปล่า ไม่ให้แม่งเป็นของกินจริงๆด้วย ไม่ใช่ยาแม่งเอ้ย เออ เอาแปะ แปะไว้ก่อนชั่วคราว เดี๋ยว ก่อนปิดคลิป คลิปนี้มีอะไรอีกแล้ว แม่ไม่แค่คลิปปลูกต้นไม้โง่ๆหนึ่งอัน แล้วก็มารีวิวเนี่ย เอาเป็นว่าถ้าเกิดใครอยากได้มอดก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างผม เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์มอดไว้ให้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า แม่งเอ้ย ไม่มีอะไรอีกแล้วคลิปนี้ แม่งคลิปหน้าเบื่อตามเคย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับผม